พ่อค่ะนิดนึงค่ะกับการสูญเสียเนาะเพื่อนในวงการบันเทิงค่ะอย่างพี่แตงโมตอนนี้
พี่แตงโมใช่ไหมครับ ก็จริงๆรู้สึกหลายอย่างมากเลยรู้สึกเสียใจรู้สึกหดหู่นะครับคือผมมาดูละครพี่เขาตั้งแต่เรายังอยู่แบบประถมมัธยมอะไรเงี้ย ก็คือติดตามแล้วก็เห็นพี่เขามาตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันที่เกิดเหตุอะ ตั้งแต่กลางคืนอะ เริ่มมีข่าวออกมาผมก็ตกใจก็แชทไปถามพี่แอนนาเพราะว่าเราทำรายการบันเทิงกับพี่แอนนาใช่ไหมครับก็แชทไปถามว่าพี่แอนนากับพี่โมเป็นไงบ้างข่าวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่แอนนาก็ตอบกลับมาแค่ว่าตอนนี้พี่อยู่ที่เกิดเหตุกำลังแบบหากันอยู่เราก็คิดว่า น่าจะไม่เป็นอะไรสรุปตื่นเช้ามาทำรายการพอดีกับพี่แอนนาก็คือยังหาไม่เจอตอนนั้นนะเราก็รู้สึกว่าโหตกใจแล้วก็แบบ ก็คือได้แต่ ภาวนาแล้วก็อยากให้มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็พอสุดท้ายแล้วพี่เขาก็จากไปจริงๆก็รู้สึกหดหู่แล้วก็ ช่วงนี้กลายเป็นว่าเราเครียดกับข่าวกับเหตุการณ์นี้ไปเลยครับ
เหมือนเราลุ้นที่อยากจะให้แบบตามหาเรื่องราวเนาะไขปริศนาให้มันจบไป
ใช่ครับคือด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็มันก็มีหลายประเด็นหลายดราม่าหรือ หลาย ข้อสงสัยที่มันเกิดขึ้นในสังคมอ่ะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ตามแหละเราก็ยังตามอยู่แล้วอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงอยากให้พี่เขาได้รับความยุติธรรมจากไปจะได้จากไปแบบ สงบแล้วก็เป็นสิ่งที่ครอบครัวรวมถึงเพื่อนสนิทเขาอ่ะอยากให้เป็นแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อย่างเราได้จัดรายการกับพี่แอนนาก็คือติดตามมาตลอดตั้งแต่ละครคอยถามคอยอะไรมาตลอด
ใช่ครับ
เราได้รู้อะไรมาบ้าง
เพราะจัดกับพี่แอนนาเนี่ย คือ เราก็ไม่กล้าถามพี่เขาเยอะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า เวลาเขามาช่วงที่เป็นข่าวเนี่ยพี่แอนนาเขาก็ เหมือนค่อนข้างดาวครับเหมือนรู้สึก เศร้าอะไรเงี้ยเราก็ได้แต่ให้กำลังใจมากกว่าแต่ว่าพี่แอนนาเขาก็จะเล่าในมุมที่เขาสนิทเล่าเรื่องดีๆของพี่โมให้ฟังว่าแบบไม่อยากให้จากไปแบบนี้เลยเพราะว่าพี่โม เป็นคนแบบเป็นคนน่ารักกับเพื่อนกับอะไรเนี่ยเขาเต็มที่เขาเต็มร้อยอะไรเงี้ยครับก็ได้รับรู้ความน่ารักเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยในมุมที่เราไม่เคยสัมผัสอะไรเงี้ยครับ
พี่นนท์กับภาพที่หลุดออกไปเนาะหลายๆคนที่แชร์ภาพไม่เหมาะสมนี้อย่างตัวเราเอง
ใช่ คืออย่างภาพที่มีคนปล่อยหรือไม่รู้หลุดมาได้ยังไงนะครับคือผมรู้สึกว่า มันเป็นมาตลอดเลยไม่ใช่เฉพาะเคสของพี่แตงโมครับ มันน่าจะ เป็นบทเรียนได้แล้วไหมอ่ะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าแบบแชร์ภาพผู้ตายหรือว่าคนที่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้าที่จะมีภาพหลุดออกมาเราก็พูดกันอยู่แล้วว่าขอได้ไหมทุกคนพูดหมดเลย ทั้งสื่อมวลชนทั้งอะไรอย่างเงี้ยขอได้ไหมว่า ไม่อยากให้มีภาพเขาหลุดออกมาเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนจดจำภาพที่สวยงามแต่ว่ามันก็ยังเป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่า มันน่าจะจบแค่ครั้งนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นการให้เกียรติกับทั้งผู้ตายกับครอบครัวแล้วก็ แฟนๆที่น่าจะจดจำภาพที่สวยงามของพี่เขาครับ
ค่ะแน่นอนค่ะตอนนี้ค่ะสถานะเราเป็นยังไงบ้างคะปรับโหมดนี้เลยก่อน
สถานะมาที่ของผมเองแล้วฮะ
ปรับโหมดเลยเออ
โสดครับโสดครับ
โสดสนิทเลย
โสดสนิทไม่กระปิดกระปอยครับผมเฮ้ย
เออเอาสิอาไม่ขายงาน
โสดมานานเท่าไหร่แล้วคะปอ
จริงๆก็หลายปีแล้วครับผม
เออ
คือมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเรา แบบเราไม่ได้ออกไป
เออ
เจอใครด้วยอ่ะคือโควิดอ่ะเราก็อยู่แต่กับตัวเองอยู่บ้านเสร็จงานก็กลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้ไปแฮงเอาท์ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบ ก็อยู่คนเดียวไปก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยครับ
จริงๆแล้วเรามีสเปคแบบตายตัวไหมพี่ปอแบบ
สเปคผมเหรอ
ไหนเออ
เมื่อก่อนมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้
เหมือนโตขึ้นใช่ไหมก็
ก็คือไม่มีแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าจะมีก็คือเอาคนที่เข้าใจกันเราเข้าใจเขาเขาก็ต้องเข้าใจในความเป็นเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็น่าจะแค่นั้นก็พอ
แสดงว่ายืนยันตอนนี้ก็คือโสดก็ยังไม่
ตอนนี้โสดครับ
มีแบบเปิดรับใครมีคนแบบติ๊งๆเข้ามาคุยบ้างไหม
มันมีนะมันมีแต่ผมก็ไม่
เออ ไม่ได้
เปิดเองด้วย
อ่า
ไม่เชิงไม่เปิดแต่ว่า ติดติดนิดนึงคือแบบไม่พร้อมที่จะ แชร์ ช่วงเวลาชีวิตกับใครในช่วงนี้อ่ะไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆก็เป็นช่วงที่แบบอยู่คนเดียวแล้ว happy
อ่า
ได้อยู่กับเพื่อนอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแบบนี้ก็ยังมีความสุขอยู่แต่ว่าถ้าในอนาคต ถ้ารู้สึกว่าอยากมีใครสักคนหนึ่งมาแบบมาเติมเต็มหรือมาใช้ชีวิตด้วยกันอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ
หรือเพราะว่างานแน่นด้วยหรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งแล้วงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไม่ได้เจอใครแล้วก็ไม่ค่อยได้ศึกษาใครแล้วก็กลับบ้านมาก็เหนื่อยแล้วไม่อยากคุยกับใครอยากนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นบอกว่าช่วงนี้คือแน่นกว่า2 ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับอยู่ดีๆปีนี้เปิดต้นปีมาก็งานเข้าเยอะมากนะครับก็ต้องขอบคุณมากที่จ้างกันมา ยังรับได้อีกนะครับผมวิ่งได้เรื่อยๆเลยเพราะว่าก็ด้วยความที่โควิดอ่ะอย่างผมเป็นนักร้องอ่ะกระทบเต็มๆอยู่แล้วไม่ได้ร้องเพลงมา 2-3 ปีแล้วนะครับแล้วก็พอปีนี้มันเริ่มมีงานอาจจะไม่ใช่ฐานะนักร้องมีพิธีกรมีอีเวนต์ต่างๆเข้ามาอย่างเงี้ยก็ สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม
แสดงว่าจริงๆเรียกว่าเป็นปีทองได้เลยไหมสำหรับปีนี้ของเรา
ก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองอีกครั้งหนึ่งให้ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับผมให้รู้สึกว่า รายได้เนี่ยเราจะไม่อดตายใช่ไหมอะไรเงี้ยก็ปีนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
พิธีกรเป็นยังไงคะกับการทำมาทั้งหมดเลยเริ่มแบบหลงรักไหมกับอีกหนึ่งหน้าที่ติดใจไหม
ติดใจนะติดใจผมรู้สึกว่าพิธีกรมันได้ฝึกการพูดของเราอ่ะปกติเราจะ ฐานะศิลปินแล้วก็แค่ไปโชว์ของเราใช่ไหมแต่อันเนี้ยพิธีกรรายการต่างๆมันเหมือนได้ฝึก skill อีกด้านหนึ่งของเราทำให้เราได้เห็นตัวเองในอีกแบบหนึ่งแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างยั่งยืนถ้าเราทำหน้าที่ของเราได้ดีมันก็ต่อยอดได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าผู้ใหญ่หลาย
ชอบอันไหนมากกว่ากันเหรอชอบทั้งสองเพราะได้เงินทั้งคู่เลย
คืออะไรที่เป็นเงินน้องก็ชอบ
เป็นเงินตอนนี้ก็หอมหวานครับผม
ผู้ใหญ่หลายๆคนก็เหมือนให้โอกาสเราเนาะกับในฐานะพิธีกร
ครับผมก็มีหลายๆท่านนะครับผู้ใหญ่หลายๆช่องด้วยก็ติดต่อมาก็ขอบคุณมากจริงๆครับผม ผมจะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะสามารถมีอีกอาชีพหนึ่งในบทบาทพิธีกรให้เราได้ทำต่อไปเรื่อยๆครับ
เต็มไหมคะหรือว่ายังได้อยู่
ได้อยู่ครับได้อยู่รายการประจำไม่ประจำอะไรได้หมดเลยครับ
โอเค
มีใครขาดอะไรใครพิธีกรไม่สบายหรืออะไรเรียกผมได้ครับ
standby
ท่านบายของ
โอเคค่ะเดี๋ยว insert นิดนึง
ขอบคุณครับ